สวนยางสวนปาล์มราคาดี คิดไว้กลางปีโอเค
จังหวัดฉะเชิงเทรานอกจากจะเป็นเมืองที่ผลไม้อร่อยแล้ว เรายังมีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสนามชัยเขต มีการรวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ไปคว้ารางวัลชมเชยระดับประเทศจากกรมส่งเสริมการเกษตรมาแล้วด้วยนะคะ ตามมาดูนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเมืองอุตสาหกรรมและเป็นเมืองเกษตรกรรม นอกจากปลูกข้าวทำสวนผลไม้แล้ว ยังมีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน โดยเฉพาะที่อำเภอท่าตะเกียบ แปลงยาว พนมสารคาม และสนามชัยเขต รวมแล้วประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ไร่นะคะ ที่อำเภอสนามชัยเขตถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกปาล์มน้ำมันมากที่สุด และมีการรวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ปาล์มน้ำมันที่อำเภอสนามชัยเขตมีเครือข่ายสมาชิกที่เข้มแข็งมาก จนกระทั่งไปคว้ารางวัลชมเชย การบริหารจัดการระดับประเทศจากกรมส่งเสริมการเกษตรมาแล้วนะคะ ท่านประทีปแก้วเกต ประธานเกษตรแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน อำเภอสนามชัยเขตได้เล่าให้ฟังว่า เคล็ดลับคือการมีส่วนร่วมของสมาชิกทุกคนที่ทำเพื่อกลุ่มค่ะ
คือ เรามีความ สามัคคีเราร่วมใจกันทุกคนอ่ะไม่ใช่ว่า เฉพาะประธานเฉพาะคณะกรรมการก็มีส่วนร่วมทุกคนอ่ะสมาชิกลูกค้าทั่วไปก็คือเราทำผลผลิตได้เราขายได้ เราทำทุกอย่างเพื่อกลุ่มเราไม่ได้เพื่อตัวเอง
ภายในสวนปาล์มยังส่งเสริมให้มีการทำรังผึ้งในสวน เนื่องจากต้นปาล์มจะมีดอกตัวผู้และตัวเมีย การเลี้ยงผึ้งจะช่วยผสมเกสร ทำให้ติดผลผลิตได้ดีขึ้น น้ำผึ้งยังนำไปขายได้ และยังช่วยไล่ช้างป่า ที่อาจจะเข้าไปในสวนปาล์มอีกด้วย เป็นการทำการเกษตรแบบ บี ซี จี โมเดล ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมอย่างแท้จริงเลยค่ะ การรวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ก็เพื่อลดต้นทุนการผลิต พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต และมีอำนาจการต่อรองในการทำตลาดอีกด้วย และที่เห็นอยู่นี่ก็คือลานเทปาล์ม ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลลาดกระทิง และในแต่ละวันสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่รับซื้อปาล์มจากสมาชิกนะคะ สำหรับราคาปาล์มปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สี่บาทสามสิบสตางค์ โดยมีบริษัทอีสเทิร์นซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีเป็นผู้รับซื้อรายใหญ่ จะเพิ่มเงินเป็นค่าสวัสดิการให้สมาชิกอีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ สตางค์ ซึ่งเงินสวัสดิการตรงนี้ก็เกิดจากการรวมตัวกันของสมาชิกนั่นเองค่ะ คงต้องยอมรับว่าราคาปาล์มน้ำมันนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งภายในและภายนอกประเทศด้วย หลักๆแล้วปาล์มนอกจากนำไปทำน้ำมันพืช ทำปิโตรเลียมเจลแล้ว ยังนำไปทำเครื่องสำอางได้อีกด้วยนะคะ ในสถานการณ์เช่นนี้การรวมกันเราอยู่หากแยกหมู่เราอาจจะแย่ได้ เกษตรแปลงใหญ่จึงเป็นนโยบายที่รัฐบาลสนับสนุน และเห็นผลได้อย่างชัดเจน ที่เกษตรแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราของเรานี่เองค่ะ